พี่น้อง หน้าบ้านข่อยก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำดีมากเลยพี่น้อง เนาะ กับบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บริเวณหน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น เต้นอาราบิกพี่น้อง เป็นโดมหน้าบ้านข่อย สนามมีสนามกีฬาอยู่หน้าหน้าบ้านเลยพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศฝนตก ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเย็นเย็นแหม นี่ ข่อยเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังมาสิพากินข้าวได้มื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เวลาน่ะ เดึกกว่าเมื่อวานอีกพี่น้อง <laughs> ข่อยคาแต่เชียร์วอลเลย์อยู่พี่น้อง สี่ทุ่มสี่สิบห้าพี่น้อง สี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้ว ข่อยคาแต่เชียร์วอลเลย์อยู่พี่น้อง แข่งสิบสี่เที่ยแล้วมื้อเนี้ย ชนะเทื่อที่สอง เออ สมกับเฮาอยากเชียร์เชียร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เชียร์วอลเลย์หญิงทีมชาติไทยอยู่ก็เลยมาช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นมันหลายตีดีดีมื้อนี้เนาะ เชียร์เบิดซุคนนั่นล่ะ เทิงออนอุมาเทิงปลื้มจิตเทิงอั่นมาริกาเนาะ เชียร์เบิดเลย คาริน่าก็เล่นดีพี่น้องเนาะ คาริน่าแล้วก็ อิหยัง สุทัศตาก็เล่นดีนะพี่น้องเนาะ เล่นดีซุคนละมื้อนี้ก็ได้เนาะ พี่น้อง พามากินข้าวเด้อ เมนูนี่เด้อพี่น้อง ต้มไข่ <laughs> เมนูง่ายๆนี่ล่ะ ต้มไข่เป็ดเป็นยางมะตูมพี่น้องนี่เห็นบ่ ข่อยเบิ่งใน YouTube เอา ข่อยกะอยู่ว่าแต่ว่ามันสิออกสุกหน่อยนึงพี่น้องต้อง ข่อยต้มเจ็ดนาที ต้องเหลือหกนาทีพี่น้องแล้วก็นอกน้ำเย็นนะพี่น้อง มันก็สิเป็นยางมะตูมแบบนี้ละพี่น้อง นี่แบบนี้ ตาแซ่บตาแซ่บกับแจ่วแจ่วหมักพริกแจ่วปลาแดกพี่น้อง ซื้อเอาอันนี้ สั่งเอาร้านประจำนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ แล้วก็มีผลไม้ พี่น้องมื้อนี้มีผลไม้ก็มีหมากแอปเปิลเนาะกับหมากอ่า หมากสีดาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะเมนูข่อยเมนูง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยาก ต้มไข่เป็ดยางมะตูมพี่น้องเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> พี่น้องตั้งแต่เฮ็ดคลิปมามื้อนี้ครบเวลาหนึ่งปีพอดีพี่น้อง ข้อยบ่เคยกินต้มไข่เป็ดในคลิปลงคลิปจักเทื่อพี่น้องมีเทื่อนี้เทื่อแรกเนาะอันนี้เข้าปีที่สองแล้วเด้พี่น้องนี่มื้อนี้ ข้อยเริ่มวันที่สิบแปดมื้อนี้วันที่สิบเก้าเป็นปีเข้าปีที่สองแล้วมื้อนี้มื้อแรกของปีแล้วพี่น้องเนาะปีที่สอง บ่ได้ไปไสมาไสอยู่ พี่น้องก่อนอื่นก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องยอดวิวข่อยก็น้อย มาเบิ่งให้ข่อยแหน่เด้ออีโตนซาดข่อยแหน่พี่น้องเอ้ยก็สิสู้ต่ออีกจัก สู้ต่ออย่าว่าอีกจักปีเถาะสู้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นผลมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไม่สนใจแล้วพี่น้องเอ้ยมาหากันพอเซาคิดฮอดคิดถึงกันนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันเนาะสิได้แซ่บ ข้อยกินผู้เดียวข้อยถือว่าข้อยบ่ได้กินข้าวผู้เดียวเด้อพี่น้องข้อยกินข้าวกับพี่น้องนี่ที่เบิ่งข้อยอยู่อะเป็นร้อยๆคนนี่พี่น้องเนาะกินข้าวนำกันมาจ้ำแจ่วปลาแดกกับต้มไข่นำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้องเว้าหลายข้อยก็หิวข้าวสิห้าทุ่มแล้ว สี่สิบกว่าแล้วพี่น้องนี่ข้าวเหนียวหนึ่ง ข้อยสั่งให้น้องข้อยหนึ่ง พี่น้องกินข้าวนำกันมา โซโล่โลดเฮา จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วปลาแดก แซ่บๆนำกันนะพี่น้องเนาะ แจ่วปลาแดก เห็นบ่ อืม แซ่บ ต้มหน่อไม้แม่ข่อย อืม หน่อไม้ยางหวานเลยพี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดก กินกับไข่ต้มเนาะไข่เป็ดพี่น้อง มาเข้ามาชิมไข่เป็ด ยางมะตูมพี่น้อง อืม จำเอาเบเบ้เลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าว พี่น้องอันนี้ข่อยลองเฮ็ดไข่ไก่เบิ่ง นี่ไข่ไก่มันผัดสุกโพดต้องใส่ใส่ห้านาทีนะพี่น้อง ห้านาทีอันนี้ อันนี้หกนาที ไข่เป็ดมันหนากว่า ต้มน้ำร้อนให้มันเดือดก่อนแล้วก็จั่งเอาไข่ไปใส่แล้วก็จับเวลานะพี่น้องเนาะ ไข่เป็ดหกนาทีไข่ไก่ห้านาที พี่น้อง เอาใหม่อ่อนอ่อน พี่น้องนออ้วนๆตันๆเด้นี่ แม่ข่อย ต้มใส่ถุงมาให้ ข่อยเปิดแอร์ข่อยย้านอัน ข้าวมันแห้งข่อยเลยปิดฝาไว้พี่น้อง จ้ำเอาพี่น้องเอานี่ จ้ำเอาแจ่วปลาแดก จ้ำก็ได้คุยก็ได้เนาะ ไข่เป็ด ข่อยบ่กินเป็ดเด้พี่น้องข่อยกินแต่ไข่มัน <laughs> เกลียดตัวกินไข่นะพี่น้องเนาะเป็ดไม่ค่อยกินพี่น้อง แทบสิบ่กินเลยล่ะ คันว่าบ่กินก็เคยกินอยู่อันเป็ดอบน้ำผึ้งเยาวราชพี่น้อง ครับ คุยเลยเฮา พี่น้องเอ้ยหิวข้าว ข่อยต้มหลายหน่วยโพดข่อยสิกินเบิดบ่บุพี่น้องบ่เป็นหยังดอก ลูกน้องรออยู่ <laughs> ลูกน้องรออยู่ใต้โต๊ะสองตัว สามตัวพอพี่น้องแตกสวดสวดมาก็ได้ คันได้เลี้ยงเราก็ฮักมันคือลูกนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ คือสิพากันกินข้าวแลงเบิดแล้วเนาะลางคนก็สิหลับแล้วล่ะข่อยว่า ตื่นขึ้นมาจั่งเบิ่งคลิปให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ข่อยแหน่เหลือตนข่อยแหน่อีตนชาติข่อยแหน่ <laughs> อืม หน่อไม้แซ่บ พี่น้องลองซอสแม็กกี้เบิ่งกัน ข่อยว่ามันสิเข้ากันดีอยู่เด้ ซอสแม็กกี้กับไข่เป็ด นี่ อืม อืม ซอสแม็กกี้ ลองซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่ แต่ว่าสุดยอดก็คือไข่เป็ดนี่ล่ะข่อยว่า ไข่ขาวมันเป็นกรุบๆดี สุดยอด หิวข้าว แจ่วหมักพริกร้านนี้แซ่บๆเด้อพี่น้อง เพิ่นตำหมักพริก เผาหมักพริกเผาหอมกระเทียมใส่กันนี่ แล้วก็ ตำใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกซื่อๆนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย มันอืดไว้ข้าวเหนียว ข้อยคือว่าข้อยสิกินบ่เบิดนี่ล่ะไข่เดี๋ยวเอาให้ลูกน้องเอาเนาะ แบ่งกัน แบ่งลูกแบ่งเต้ากิน แต่ว่าคันว่าแซ่บก็แซ่บอยู่ ต้มหน่อไม้พร้อม ไข่เป็ดก็แซ่บ ลองซิมไข่ไก่เบิ่งก่อนบัดนี้ นี่ไข่ไก่พี่น้อง ไข่ไก่มันสีสีคนละสีเด้อพี่น้อง อันนี้ออกส้ม อันนี้ออกเหลือง เนาะ นี่ จิ้มเลยเฮา จิ้มปลาแดก อืม เดี๋ยวเมื่อหลังข้อยสิเฮ็ดวิธีทำอั่นต้มไข่ยางมะตูมให้กินนะพี่น้องให้เบิ่งเด้อ <laughs> ว่ามันเฮ็ดประมาณจักนาทีเนาะ บางคนที่เฮ็ดบ่เป็น จ้ำแจ่วปลาแดกกับคำกัน แซ่บเด้อพี่น้อง อืม สุดยอด อืม พี่น้องเอ้ยยังแซ่บเลย ต้มหน่อไม้ไหม อิ่มแล้วพี่น้อง กินน้ำจะค้ำกัน มีแหงเด้ มากับมาเฝ้าดีดีพี่น้อง พี่น้องกินผลไม้น้ำเนาะ ไม้แอปเปิ้ล พาซีกใหญ่ๆ <laughs> ไม้แอปเปิ้ลกับมักซิดาพี่น้อง มาเฝ้าสิกินผลไม้น้ำข่อยมาค่ะจ๊ะ ซิมหมักซิดาจากเฟืองก่อนพี่น้อง อืม แซ่บ พี่น้องเอ๋ยอิ่มแล้ว กินน้ำอีกจะคำกัน อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วก็สิขอโตเด้อพี่น้องเด้อ สิไปตอบคอมเมนต์แล้ว ฝนก็ฝนก็กำลังตกพี่น้อง อยู่นอกบ้านน่ะ สิไปตอบคอมเมนต์แล้วพี่น้อง สิขอโตลาพี่ลาน้องแล้วเด้อบัดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดนอนแล้วมื้ออื่นเช้าจั่งเบิ่งคลิปให้ข้อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วโตนข้อยแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย